ไปบวช อยู่ในป่า ไปหาผลามวลหมากไม้ผลไม้และหัวมันหัวเผือกฉันอยู่ในป่าเจริญสมาธิภาวนากล้าจนสำเร็จ สมาบัติ อภิญญา5สมาบัติ8ในขณะเดียวกันที่อาสมบรรณศาลาที่แอมใบตองมุงใบตองของฤาษีนั้น ของดาบสนั้นท่านไปเยี่ยวแห่งเดียวนั่งเยี่ยวอยู่ตรงนั้นทุกวันทุกวันแล้วก็มีนางกวางสาวตน มากินน้ำเยี่ยวมาเลียทุกวันตรงนั้น แล้วก็เกิดมีน้ำสเปิร์มาโตชัว คือน้ำสุกะ ของพระฤาษีที่มันปนออกไปกับน้ำเยี่ยวแต่นางกวางนั้นมีอารมณ์ entertainment กินเข้าไปเอาไปเอามาก็เลยตั้งท้อง เรื่องนี้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะเล่าให้ฟัง พอตั้งท้องแล้วต่อมากวางก็คลอดลูกออกมาเป็นคนผู้ชายแต่มีตุ่มมีเขาบนหัว เมื่อเป็นเช่นนั้นฤาษีก็ต้องเอามาเลี้ยงกวางออกลูกเป็นคน พอเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อตามเขาบนหัวว่าอีสีสิงคาละอีสีแปลว่าฤาษีสิงคาฤาษีผู้มีเขาบนหัวมีตุ่มๆสองตุ่มแต่เป็นเขาเนื้อนะไม่ใช่เขากระดูก ต่อมาก็เห็นแต่พ่อกับลูกอยู่ในป่านั้นสอนธรรมะฌานกสิณแก่กันจนเก่งกล้า ในที่สุดพ่อก็ตายไป แล้วก็บอกลูกว่าลูกเอ๋ยเขาบนหัวของลูกเนี่ย มันยังไม่เท่าไหร่นะระวังสัตว์ชนิดหนึ่งจะมีเขาอยู่บนอกงอกๆนิ่มๆนะระวังตายนะว่าอย่างเงี้ย เขาชนิดนั้นน่ะมันได้ขวิดมันได้ชนนักบวชทั้งหลายตายมามากต่อมากระวังให้ดี เขางอกนิ่มๆบนอกนั้น พ่อได้เคยสั่งเอาไว้แล้วพ่อเขาตาย อิสิสิงคารดาบสหนุ่มนี้เจริญฌานกสิณเพ่งกสิณกินวาตามีขยับขยื่นเคลื่อนกายาสุกุลาเป็นแรมเดือน เพ่งฌานกล้าแผ่เผาสั่นสะเทือนห้อนเอาไปจนถึงสวงสวรรค์ เทวดาก็อิจฉาอีกแล้วเอาอีกแล้วทีนี้มีนักบวชผู้มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มาก อีกหน่อยทำกาละมรณภาพไปก็จะได้เป็นเทวดาใหญ่มเหสักหลักเมืองใหญ่กว่าเราบนสวงสวรรค์ใหญ่กว่าพระอินทร์อีก ถ้าอย่างไงเสีย เรามารีบทำลายตบะนี้ ทำยังไงฤาษีจึงจะหลงทาง ทำยังไงฤาษีจึงจะเคลื่อนจากฌานเหล่านี้ได้ ก็เลยเรียกประชุม นางฟ้าอัปสรสวรรค์ เราต้องการนางฟ้าสักคนหนึ่งผู้เลอโฉม แล้วก็มีเทคนิคในการประเล้าประโลมให้นักบวชผู้ ยังไม่เคยพบเคยเห็นเหล่านี้ให้ลุ่มหลง ในอิทธิมายาของผู้หญิงนี้ได้ ในที่สุดก็เลือกได้นางอลัมพุสา ซึ่งนางก็อ้อนวอนว่าอย่าให้หม่อมฉันไปเลย เพราะว่าพวกนักบวชฤาษีนี่ มีฌานมีฤทธิ์มีตบะมีเดชะมากฉันกลัว แต่พระอินทร์ก็บอกว่าอย่าไปกลัวเลยนักบวชเนี่ยเห็นบอกขอนลอยน้ำอย่าข้องได้ว่าขอนดอกมันก็ลงจุ่มน้ำหลายหมื่นสิบองค์ไปหรอกนะ <laughs> พูดภาษาลาวเราว่าอย่างเงี้ย นักบวชที่ไม่ได้เพ่งทางสติสัมปชัญญะ ไม่รู้เท่าทันอารมณ์นี้ได้สมาธินั่งหลับหูหลับตาเพ่งฌานกสิณ มีฤทธิ์มีเดชอย่างนี้หนีไม่พ้นเรื่องกามอารมณ์ดอก เธอไปเจ้าไปยั่วไปยวน รอจังหวะเมื่อเขาออกจากฌานเท่านั้น เขาไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอกในตอนนั้นว่าอย่างนี้ แล้วพระอินทร์ก็บอกว่าฉันจะให้พรเมื่อเธอกลับมาเธออยากได้อะไรสิทธิอันชอบธรรมพิเศษสุดฉันจะให้สุดหัวใจ นางนี่ก็ไป ในขณะนั้น ฤาษีอิสิสิงคาลดาบสเข้าฌานมาหลายวัน ออกจากฌานใหม่ๆตอนเช้าเดินไปเพื่อจะกวาดเรือนไฟ นางอลัมพุสาก็ปรากฏต่อหน้า แต่งตัววับวับแวมแวมเฉิดฉายโอ้ยสวยงามเหลือเกิน ดูอก ขายไหล่พึงเอวองค์อะไรต่างๆน่องขาอวัยวะอวดโฉมโนพัน เดินเฉิดโฉมเลยโชว์เชฟให้ฤาษีเห็น ฤาษีตะลึงตาค้างอาตมาไม่สามารถนำมาเล่าตรงนี้ได้มันเยอะคำพูดของฤาษี ฤาษีบอกไม่เจ้าบอกคุณโอ้ยเหมือนหยาดฟ้ามาดินลูกสาวใครหนอไม่เคยพบเคยเห็นในป่าดิบดงกว้างอันนี้เธอมาจากไหนเธอจะไปไหนดูเอวสิดูคอสิดูหน้าดูตาดูอกดู อะไรสินั่นอะไรอยู่ในอกของเธอนั้นเขาหรือยังไงอะไรพวกนี้ <coughs> นางนี้ก็รีบเดินแล้วก็มองชำเลืองชะมอย ฤาษีก็เดินตามเร็วๆว่าไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมานี่มาจากไหนเธอจะไปไหนฉันถามทำไมเธอไม่บอกเธอเป็นลูกสาวใครฉันจะรู้เธอได้อย่างไร แทนที่นางจะตอบ นางก็บอกว่าในเมื่อจิตใจของท่านรันจวนกระสับอย่างนี้แล้วท่านจะถามทำไมเวลานี้ไม่ใช่เวลาถามกันมาสิท่านผู้เจริญเราจะได้เคล้าคลึงกันจะสนุกสนานฉันจะสอนมวยให้พวกง่ายๆอย่างนี้ ขออภัยไม่รู้จะแปลอย่างไร ภาษาบาลีบอกว่านะปัญหากาโรภัททันเตตัสสะเอวังคเตสติเอหิสมะระมิสามะอุโพสมากมิสเมเอหิตังอุปคุยสังระตีนังกุสโลภวะ ไม่รู้จะแปลยังไง จะแปลว่าดูก่อนท่านกัสสปะเมื่อจิตของท่านเป็นไปอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ใช่กาลเวลาที่จะมาถาม มาเถิดท่านที่รัก เราทั้งสองจะคลื่นรมกัน มาสิ ฉันจะเคล้าเคิงท่าน ท่านจะเป็นผู้ฉลาดในความยินดีกับกามคุณท่านคงยังไม่เคยพบสิแต่เกิดมาสิอะไรทำนองเนี้ย เพราะคำว่าระตีนังกุสโลภวะ แปลว่าท่านจะเป็นผู้ฉลาดในการรื่นรมทางกาม ฤาษีก็วิ่งกันตามเลย นางนี่ก็เดินสาวเท้าไปข้างหน้าฤาษีเดินตามมือคว้าผมจับคอมันนม ในที่สุดก็กอดกัน ว่ากันว่าฤาษีที่ซบอยู่ในอกของนางค้างอยู่บนนั้น3 ปีจึงออกมา ต้นไม้ต้นไหลใหญ่ไปหมดโอ้ยเขียวครึ้มปกคลุมไปหมด3 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับ 2-3 นาทีในสวรรค์นะ